องก็ได้ให้เกียรติเข้าร่วม และนอกจากนั้นก็มีคณะกรรมการต่างหน้าจากเจ็ดภาคส่วนเข้าร่วมเพื่อแสดงถึงความถูกต้องและเป็นสักขีพยานในการออกหวยพัฒนาในแต่ละครั้งนั่นเอง ซึ่งทำอิฐก็จะได้ทำการออกเลขเสียงหกโตซึ่งออกครั้งเดียวมีผลถึงเลขห้าโตสี่โตสามโตสองโตและหนึ่งโตแบบทันสมัยตามลำดับ แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ทำการสืบต่อทำการออกเลขตำราฝัน หรือว่าเลขนามสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งก็จะได้ทำการออกจำนวนสามครั้งด้วยกันสำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกับรายต่อทำการออกเลขตำราฝัน
สาหกิจหวยพัฒนาในมื้อนี้
หรือว่าเลขนามสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งก็จะได้ทำการออกจำนวนสามครั้งด้วยกัน
ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดี และต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมบรรยากาศของการถ่ายทอดสด
สำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกับรายต่อทำการออกเลขตำราฝัน
ผลของการออกหวยพัฒนาประจำงวดวันที่ นี้
หรือว่าเลขนามสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งก็จะได้
ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดี
สบายดี
และต่อไปนี้ขอเชิญ
ทำการออกจำนวน
บรรดาท่านที่ฮักแพง
ทุกท่านรับชม
สามครั้งด้วย
ทุกๆ
บรรยากาศ
กัน
ท่าน
ของการถ่ายทอดสด
สำหรับท่านใดที่
หวย
ผล
เสี่ยงโชค
พัฒนาเป็น
ของการออกหวย
เสี่ยงรางวัลกับรายต่อ
ของรัฐรัฐ
พัฒนาประจำงวด
ทำการออกเลขตำราฝัน
คุ้มครอง
วัน
ตอบสนองเงินรางวัลบ่ปันผล
หรือว่าเลขนามสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งก็จะได้ทำการออกจำนวนสามครั้งด้วยกัน
สบายดีบรรดาท่านที่ฮักแพงทุกๆท่าน
สำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกับรายต่อทำการออกเลขตำราฝัน
เป็นทรัพย์สินให้แก่ของรัฐรัฐคุ้มครองนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทหลักทรัพย์หวยพัฒนาสบายดีบรรดาท่านที่ฮักแพงทุกๆท่าน
หรือว่าเลขนามสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งก็จะได้ทำการออกจำนวนสามครั้งด้วยกันสำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกับรายต่อทำการออกเลขตำราฝัน
หวยพัฒนาเป็นของรัฐรัฐคุ้มครอง ตอบสนองเงินรางวัลบ่ปันผล
หรือว่าเลขนามสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งก็จะได้ทำการออกจำนวนสามครั้งด้วยกัน
สบายดีบรรดาท่านที่ฮักแพงทุกท่าน
สำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกับรายต่อทำการออกเลขตำราฝัน
หวยพัฒนา ประจำงวดตอบสนองเงินรางวัลบ่ปันผล
หรือว่าเลขนามสัตว์สามทับสี่สิบซึ่งก็จะได้ทำการออกจำนวนสามครั้งด้วยกัน
สบายดีบรรดาท่านที่ฮักแพงทุกท่าน
สำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกับรายต่อทำการออกเลขตำราฝัน
จากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ มีผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว มีผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี มีผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ และมีผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน นอกจากคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลเป็นเกียรติเข้าร่วมในการออกเลขรางวัลในครั้งนี้ก็ยังมีคณะอำนวยการบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา มีทั้งมาตรแขกได้รับการเสื้อเชิญและมีมวลชนจำนวนหนึ่งเขาได้เกียรติเข้าร่วมติดตามผลการออกเลขรางวัล สนั่นในโอกาสต่อไปนี้เพื่อกันความโปร่งใส จึงขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้เกียรติขึ้นกวดกาอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลและทำการกวดกาคัดเลือกและที่สั่งนักบาลเพื่อจะนำขึ้นไปวางไว้อยู่ทางในตุ้มขอเรียนเชิญ หวยตำราฝันสามทับสี่สิบผู้เสี่ยงโชคสามารถเลือกซื้อได้หนึ่งนามสัตว์ สองนามสัตว์และสามนามสัตว์ตามความสมัครใจ ราคาจำหน่ายเริ่มจาก หนึ่งพัน กีบขึ้นไป เลขสามนำสัตว์แม่นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ตัวหนึ่งหูเสี่ยง เลขรางวัลต้องถือสามนำสัตว์ จะอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลหกล้านกีบ เลขสองนำสัตว์แม่นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนำสัตว์ตัวหนึ่งหูเสี่ยง เลขรางวัลต้องถือสองนำสัตว์จะอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ เลขหนึ่งนำสัตว์แม่นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งนำสัตว์ต่อหนึ่งหูเสี่ยง ซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลแปดพันกีบ และในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็กำลังทำการกวดกาคัดเลือกและติดสั่งนักในบาน ขออ่านแจ้งการถึงบรรดาตัวแทนจำหน่ายหวยพัฒนาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดฮอดผู้ที่มักเสี่ยงโชคชิงรางวัลในขอบเขตทั่วประเทศ เรื่องการจุ ออกเลขรางวัลหวยพัฒนาในวันจันทร์วันที่สิบสองและวันพฤหัสวันที่สิบห้าเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ด บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาขอถือเป็นเกียรติแจ้งมายังบรรดาตัวแทนจำหน่ายหวยพัฒนาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ตลอดฮอดผู้ที่มักเสี่ยงโชคชิงรางวัลในขอบเขตทั่วประเทศทราบว่า เพื่อรับประกันการเคลื่อนไหวการจำหน่ายหวยพัฒนาได้ดำเนินไปตามแผนการและมีประสิทธิผลดี ฉะนั้นในระยะเฉลิมฉลองบุญปีใหม่ลาวพศสองห้าหกสี่ บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาจะได้จุการจำหน่ายและออกเลขรางวัลหวยพัฒนาในวันจันทร์วันที่สิบสองและวันพฤหัสวันที่สิบห้าเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ด และบ่มีการออกเลขทดแทนคืน ดังนั้นจึงแจ้งมายังบรรดาตัวแทนจำหน่ายหวยพัฒนาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดฮอดผู้ที่มักเสี่ยงโชคชิงรางวัลเพื่อทราบ และอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลในครั้งนี้ก็แม่นจะได้นำใช้อุปกรณ์ในตุ้ม และอุปกรณ์วงกลม อุปกรณ์ในตุ้มแม่นจะมีพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้ม เพื่อทำการบรรจุในบานเข้าใส่แต่ละในตุ้มให้ครบตามจำนวนตุ้มละสิบในบาน และหลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัลก็จะทำการหมุนในตุ้มเพื่อให้ในบานได้หมุนกิ้งสลับไขว้กันไปมา และหลังจากนั้นก็จะได้เฮียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้ม นำพนักงานออกเลขรางวัลเพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงในบานได้ตกลงสู่บริหารทานนอกตุ้มละหนึ่งในบาน และนโยบายที่ตกลงสุบนหับทางด้านนอกก็แม่นจะได้นำไปบรรจุรวมกันใช้อุปกรณ์วงกลม และหลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัลก็จะทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเพื่อให้นโยบายทั้งหกนโยบายในหมุนกิ้งสลับไปกันไปมา และหลังจากนั้นคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็จะได้เสี่ยงเทระบาลออกมาจนครบหกนโยบาย พนักงานออกเลขรางวัลจึงจะทำการไขนโยบายเพื่อสรุปผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ และมูลค่ารางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวต้องซื้อและถือทั้งหมดหกตัวซื้อทั้งกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัล สี่ร้อยล้านกีบ เลขห้าตัวต้องซื้อและถือห้าตัวซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัล สี่สิบล้านกีบ เลขสี่ตัวต้องซื้อและถือสี่ตัวซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลห้าล้านกีบ เลขสามตัวต้องซื้อและถือสามตัวซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลห้าแสนกีบ เลขสองตัวต้องซื้อและถือสองตัวซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลหกสิบพันกีบ เลขหนึ่งตัวต้องซื้อและถือหนึ่งตัวซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลห้าพันกีบ และในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้ทำการกวดกาคัดเลือกและที่สั่งนักบาลเป็นทีพ้อย และในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็กำลังทำการกวดกาอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัว ซึ่งจะได้ทั้งผลเลขห้าตัว เลขสี่ตัวเลขสามตัวสองตัวและเลขหนึ่งตัวท้าย และภายหลังสำเร็จการออกเลขรางวัลผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาจะได้มีการแจ้งให้มวลชนได้รับทราบเติมอีกทางโทรศัพท์มือถือผ่านระบบข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ของเครือข่ายโทรคมและทางหนังสือพิมพ์ต่างๆเช่น หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่หนังสือพิมพ์ประชาชนและหนังสือพิมพ์การเงิน ลำดับต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันเลขบัตรได้ขึ้นมาประจำหน้าที่
ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หนึ่ง ได้แก่บัตรหมายเลขหนึ่ง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สอง ได้แก่บัตรหมายเลขห้า ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สาม ได้แก่บัตรหมายเลขสาม ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่บัตรหมายเลขสอง และขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขหก การจกเสียงเลขบัตรของพนักงานออกเลขรางวัลก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสียงได้ พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มให้ครบตุ้มละสิบหน่วยบานซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก หน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปดหมายเลขแปด หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มก็ได้ครบตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง ในเวลานี้หน่วยตุ้มก็ได้ถูกหมุนด้วยความแรงเพื่อเฮ็ดให้หน่วยบานที่อยู่ทางด้านในหมุนสลับไขว้กันไปมา ในโอกาสต่อไป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลคือดังนี้ หนึ่ง ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน สอง คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ สาม คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี สี่ คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว ห้า คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ และหก คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติขอเรียนเชิญ ຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນທັງຫົກພາກສ່ວນ ຈະໄດ້ຂຶ້ນໄປປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມ ນຳພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ເພື່ອຮ່ວມກິດຈະກຳກົດສ່ຽງໃຫ້ໜ່ວຍບານ ຕົກມາສູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກ ໜ່ວຍຕຸ້ມລະໜຶ່ງໜ່ວຍບານ ແລະຫຼັງຈາກນັ້ນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ຈະໄດ້ນຳເອົາໜ່ວຍບານທັງຫົກໜ່ວຍບານໄປບັນຈຸລວມກັນໃສ່ອຸປະກອນວົງກົມ ຄະນະກຳມະການຄຸ້ມຄອງການອອກເລກລາງວັນ ກໍໄດ້ຂຶ້ນໄປປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ແຕ່ລະໜ່ວຍຕຸ້ມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຕໍ່ໄປ ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນ ໝູນໜ່ວຍຕຸ້ມທັງຫົກໜ່ວຍຕຸ້ມໄປພ້ອມໆກັນອີກເປັນຄັ້ງທີສອງ
ແລະໃນເວລານີ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນກໍໄດ້ໝູນໜ່ວຍຕຸ້ມໄປດ້ວຍຄວາມແຮງໄປພ້ອມໆກັນເປັນຄັ້ງທີສອງ ບັນດາທ່ານທີ່ນັບຖືແລະແພງທຸກໆທ່ານ ผู้ที่มักในการเสี่ยงโชคชิงรางวัลที่ให้การสนับสนุนประกอบส่วนซื้อหวยพัฒนามาตลอด ขอพวกท่านเชื่อมั่นหวยของรัฐพวกเฮา รับประกันและปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ระเบียบกฎหมาย ด้วยความบริสุทธิ์และผ่องใส พร้อมนี้บรรดาท่านใดที่มีความสนใจเกี่ยวกับการออกเลขรางวัล ท่านก็สามารถเข้ามาร่วมชมได้ทุกๆครั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาบ้านโพนคำเมืองจันทบุรีนครหลวงจันทน์ หรือจะติดตามรับชมการไลฟ์สดทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่งและทางกระจายเสียง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้กดเสียงให้ในบานได้ตกลงสู่บริหับทางด้านนอกขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ ขอให้พนักงานถือขันได้ขึ้นไปรับเอาในบานที่ตกลงสู่บริหับทางด้านนอกและนำเอาในบานห้องในบานไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ลำดับต่อไปแม่นพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก พนักงานออกเลขรางวัลก็ทำการบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมครบหกหน่วยบานเป็นทีห้อย ลำดับต่อไปขอพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก พร้อมทั้งทำการบรรจุในบานเลขเสียงประจำหลักซึ่งจะมีอยู่หกหน่วยบาน หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกได้แก่หมายเลขหก พนักงานออกเลขรางวัลก็ทำการบรรจุในบานเลขเสียงประจำหลักเป็นทีห้อย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขนบาลเลขเสียงประจำหลักครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขสามขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่หนึ่ง และในเวลานี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้หมุนอุปกรณ์วงกลมไปด้วยความแหงแต่ก็เหตุแห่งบานทั้งหกบานก็แม่นได้หมุนกิ้งสลับไขว้กันไปมา ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลที่จับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนรองหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สองขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขนบานเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขหกขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขหกพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่ปอดของกลม ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์ของกลมเป็นครั้งที่สอง และอยู่ในสถานที่ออกเลขรางวัลยังเปิดโอกาสให้มวลชนเข้าร่วมติดตามการออกเลขรางวัลก็ขอเชิญบรรดาท่านที่มีความสนใจสามารถเข้าเบิ่งผลการออกเลขรางวัลได้ อยู่ที่สำนักงานใหญ่บ้านโฮนคำซึ่งจะเริ่มแต่เวลาสามโมงเป็นต้นไป ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลจับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนรองหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีได้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สามขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขนบานเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสองขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขสองพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่ผลของกรม ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์ของกรมเป็นขั้นที่สาม การจัดตั้งออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเป็นรวมศูนย์บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาบอนเดียว ซึ่งจะนำไส้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลเจ้าพนักบาลและนำมาวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติได้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายอนุบาลเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขสี่ขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขสี่พร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์ของผม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมุนอุปกรณ์ของผมเป็นครั้งที่สี่ ถึงบรรดาสมาชิกผู้ขายหวยในการวางตัวตั้งในเวลาขายหวยไม่รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยไว้มีสิ่งกีดขวางการสัญจรไปมาตามท้องถนนหลวงและให้เอาใจใส่รักษาความสะอาดในบริเวณตัวเองรับผิดชอบให้มีความสะอาดจบงามอยู่เรื่อยๆ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการขอพนักงานออกเลขรางวัลในเจ้าพนิบาลและนำมาวางไว้อยู่บนรองรับ เชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบได้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่ห้าขอเฮียนเชิญ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขนบาลเลขเสียงประจำหลักครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ขอพนักงานออกเลขรางวัลในหมู่อุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หวยทุกชนิดแม่นขายทั่วไปประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลด้วยความสมัครใจและอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการขอพนักงานออกเลขรางวัลที่เจ้าพนักงานและนำมาวางไว้บนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หกขอเรียนเชิญ และเลขเสียงประจำหลักก็เหลือเพียงหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้น ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ ในเลขเสียงประจำหลักครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่หมายเลขห้าขอพนักงานออกเลขรางวัลประจำในตู้หมายเลขห้าพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำอยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเชิญคณะกรรมการในโยคันยกเสียงหนิบาลได้ตกลงสู่รองรับทางด้านนอกขอเฮียนเชิญ ขอขอบใจนำทางคณะกรรมการขอพนักงานออกเลขรางวัลที่จับอนิบาลและนำมาวางไว้บนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ และในเวลานี้หน่วยบานก็ไม่ได้ถูกนำมาวางไว้อยู่บนรองรับทางด้านนอกเป็นทีพ้อย ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลและจับหน่วยบานและทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัล พนักงานออกเลขรางวัลก็กำลังทำการไขหน่วยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัล ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่สิบหกออกข้างวันที่หนึ่งเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดรางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลข เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด สอง รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข แปด สอง แปด สอง เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอง เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอง ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็ออกมาครบตามจำนวนเป็นทีพ้อย ลำดับต่อไปจะสืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีในเกียรติขึ้นกดปุ่มออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ เลขสามนำสัตว์แม่นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถือสามนำสัตว์ซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลหกล้านกีบ ขอขอบใจทั้งทั้งคณะกรรมการและในเวลานี้ในบานนำสัตว์ก็ไม่ได้หมุนกิ้งสลับไปกันไปมา และในบานนำสัตว์